สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องพาพี่น้องย่างเลาะตลาดแลงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแลงมื้อวันที่2ของเดือน สิงหาคม 2500ค่ะ2568ค่ะวันที่2นะคะเนาะค่ะมาพ้อกับช่องคนน้ำพองเด้อค่ะเด้อค่ะเดี๋ยวรอนำกันค่ะพี่น้องค่ะเลาะตลาดแลงค่ะมื้อนี้ค่ะตลาดแลงอยู่หน้ากลางค่ะพี่น้องค่ะอยู่กกค้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นนัดแลงมันสิมีอยู่2มื้อเป็นมื้อวัน อังคารกับมื้อวันเสาร์ค่ะพี่น้องค่ะมาพ้อกับช่องคนน้ำพองเนาะค่ะเนาะค่ะหาเลาะค่ะพี่น้องหาเลาะหาเบิ่งเลาะอยากแนวกินค่ะพี่น้องค่ะอันนี้สิเป็นโซนในเด้อค่ะเด้อค่ะโซนในคนน้ำพองบ่เคยพาพี่น้องย่างเลาะเข้ามาทางในพี่จ้าเที่ยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวย่างเลาะเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าคนโซนนอกหลายอยู่โซนในสิบ่ปานใดค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเรื่อยๆค่ะส่วนมากโซนทางในนี่ก็สิเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพรค่ะพี่น้องค่ะเสื้อผ้าหน้าแพร ค่ะ อันนี้ก็จะเอิ้นว่าขนมอิหยังเนาะนะพิซซ่าบ่ พิซซ่าน้อยค่ะพี่น้องค่ะ สดๆเลยเฮ็ดไปนำขายไปพร้อม บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องบรรยากาศตลาดแลง อันนี้ของทะเลค่ะพี่น้องหอยสด หอยสดของทะเล กุ้งสดปูสดหมึกสดค่ะพี่น้องค่ะ สดสดเลยค่ะ สดอีหลีร้านนี้ค่ะพี่น้องค่ะตัวใสๆเลย บรรยากาศ ยามมื้อแลงค่ะพี่น้องค่ะ คนน้ำพองพาพี่น้องย่างเลาะยามแลงค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องย่างเลาะมาทางโซนทางในค่ะพี่น้องบ่ได้ย่างเข้ามาจักเที่ย ร้านปลาเผาร้านนี้ร้านบักใหญ่เลยเด้อค่ะนี่ค่ะ คนตรวจๆอยู่เผาหมุนตุลุมตุลุมอยู่ที่ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง หอยแครงสดๆเลย โซนในนี่ของทะเลหลายค่ะพี่น้องค่ะกำลังนึ่งกำลังต้มอยู่ ค่ะพี่น้องค่ะมาเลาะอยู่โซนในค่ะพี่น้องค่ะคนน้ำพองบ่เคยพาพี่น้องย่างเลาะโซนในจักเที่ยส่วนมากเขาสิเลาะอยู่โซนนอก อันนี้ตลาดใหญ่ค่ะพี่น้อง
ไส้กรอกจ้า
ไส้กรอกชิ้นละ 5 บาท
5 บาทจ้า 5 บาท
เคยเจอคนอย่างนี้มาท่าน ครั้งเดียวยังไม่ได้เลย
ส่วนในนี่ก็คนก็หลายคือกันเนี่ยค่ะของอยากของกินก็หลายอยู่แต่ว่า ไอ้ส่วนในนี่สิบ่ค่อยมีของบ้านๆปานใด โอ้
125 ค่ะ
อะโวคาโดร้านนี้นะ
มีหวานน้อยกว่าหวานปกติ ถ้าหวาน
ของโปรด
ถ้าหวานปกติไม่ใส่ค่ะเอ้ยแล้วก็หวานน้อยก็ใส่ค่ะแต่จะไม่ใส่น้ำตาล
เลย บรรยากาศ
นมข้นนี้ไม่ใส่เลยนะคะ
อู้พี่น้องเอ้ย
ใส่แค่นมสด
ปลาสลิดบัดนี้
เรียกได้นะครับ
ปลาสดปลาสลิด
ครับ
ตัวใหญ่
สลิดปลาดุก
ไข่เต็มท้องเลยค่ะอดซ่อนเลยเนาะ งามคักงามคัก
งามแซ่บป้อม
มีแต่ตัวใหญ่แซ่บพร้อม
อร่อยค่ะปลาสมุทรปราการ
มีแต่ตัวใหญ่เป็นแต่แซ่บคือว่าอีหลีล่ะแม่เบิ่งแม่
ขายถูกมากโลละ290
ตัวโลเท่าไหร่กับแม่
290
โลละ290 บาทสดๆมีแต่ตัวใหญ่ๆไข่ๆเลยค่ะ
เอาไปซิมตัวตึงสองตัวก็ได้แจ้งเอา
มันตัวปลาด้วยอ่อนซ่อนเลยเนาะงามคัก
รส บ่มีเหม็นมีกลิ่น
บรรยากาศตลาดแลงค่ะพี่น้องค่ะอยู่กกค้อเด้อค่ะเด้อค่ะ มาจากกับพ่อกับสองคนน้ำพองค่ะมื้อนี้ก็ คนก็ทยอยเข้ามาข้างในคือกันค่ะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากส่วนข้างในนี่จะเป็นพวกเสื้อผ้า จะเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพรค่ะพี่น้อง ส่วนในนี่ปลาเผาหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะปลาเผา มันหมุนตุลุยตุลุยอยู่พุ่น ปลาเผาร้านนี้ก็ร้านบักใหญ่คือกันเลย บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะค่ะ หาลอกเบิ่งของอยากของกินยามมื้อแลงค่ะพี่น้องหาเบิ่งของกินแลง มันเลาะไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะเลาะไปนำกันค่ะพี่น้อง แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวสิพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ